ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing F สี่ Phantom ไอ ไอ บทวิเคราะห์ฉบับเต็มภาษาไทย ขีดขีดขีด บทนำ F สี่ Phantom ไอ ไอ McDonnell Douglas เอฟ สี่ Phantom ไอ ไอ เป็นเครื่องบินขับไล่ โจมตีสองที่นั่งสองเครื่องยนต์อากาศยานเหนือเสียงที่มีสมรรถนะสูง ผลิตโดยบริษัท McDonnell ต่อมาเป็น McDonnell Douglas ของสหรัฐอเมริกาถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อประจำการในกองทัพเรือสหรัฐ ยู เอส Navy แต่ต่อมาได้ถูกนำไปใช้ในกองทัพอื่นๆ ได้แก่กองทัพอากาศ ยู เอส Air Force และกองทัพนาวิกโยธิน ยู เอส Marine Corps และส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก F สี่ ถูกสร้างขึ้นทั้งหมดประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลำระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เหนือเสียงที่ผลิตจำนวนมากที่สุดของสหรัฐอเมริกา มันมีบทบาทสำคัญอย่างมากในช่วงสงครามเย็น Cold War และหลายสงครามเช่นสงครามเวียดนาม Vietnam War และหลายเหตุการณ์ในตะวันออกกลาง เครื่องบินรุ่นนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถหลากหลายแบบ ทั้งภารกิจการบินขับไล่ Air to Air โจมตีพื้นดิน Air to Ground ภารกิจสนับสนุนใกล้แนวหน้า Close Air Support ภารกิจคุ้มกัน และแม้แต่ภารกิจปราบปรามระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู Seed Suppression of Enemy Air Defenses ขีดขีดขีด การพัฒนาและที่มาของรุ่น โครงการเริ่มในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เครื่องบินต้นแบบชื่อ เอ็กซ์ เอฟ ซี เอช หนึ่ง มีการออกแบบให้ใช้ระบบจรวดนำวิถี Missile เป็นอาวุธหลักและยังไม่มีปืนภายในตัวเครื่องในรุ่นเริ่มต้น แต่ในขณะที่ปฏิบัติการจริงโดยเฉพาะที่เวียดนามพบว่าใกล้การต่อสู้ทางอากาศ dogfight ต้องใช้ปืนจริงอยู่ในระยะใกล้จึงมีการปรับปรุงในรุ่นหลังเช่น เอฟ สี่ อี ติดตั้งปืนหมุน ยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan ไว้ภายในจมูกเครื่อง ระบบเรดาร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้รับการปรับปรุงในหลายรุ่น เช่นเรดาร์ Pulse Doppler ระบบนำทาง การปรับปรุงโครงสร้างตัวเครื่องเพื่อให้ทนทานต่อการรบ การติดตั้งชุดป้องกันสัญญาณรบกวน jammer อี ซี เอ็ม และอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ขีดขีดขีด สมรรถนะทางเทคนิค Specification ต่อไปนี้คือสมรรถนะและตัวเลขสำคัญของรุ่น เอฟ สี่ อี ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่ใช้แพร่หลายที่สุด รวมถึงตัวเลขทั่วไปที่ใช้บ่อยในหลายประเทศ รายการตัวเลข ลูกเรือสองคน นักบินบวกเจ้าหน้าที่เรดาร์ อาวุธ ความยาวประมาณ สิบเก้าจุดสองศูนย์ เมตร หกสิบสาม ฟุต ศูนย์ นิ้ว ปีกกว้าง Wingspan ประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เมตร สามสิบแปด ฟุต ห้า นิ้ว ความสูง Height ประมาณ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สิบหก ฟุต ห้า นิ้ว พื้นที่ปีก Wing Area เครื่องหมายตัวหนอน สี่สิบเก้าจุดสอง ตารางเมตร ห้าร้อยสามสิบ ตารางฟุต น้ำหนักเปล่า Empty Weight เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งหมื่นสาม มพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม สามหมื่นสามร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ น้ำหนักเต็ม พร้อมใช้งาน Loaded Weight Maximum Take Off Weight สูงสุดประมาณ สองหมื่นแปดพันสามสิบ กิโลกรัม หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ เครื่องยนต์ สอง คูณ General Electric เจ เจ็ดสิบเก้า จี อี สิบเจ็ด เอ Turbojet Engine แรงขับ Thrust เมื่อใช้ Afterburner ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบห้า ปอนด์แรง เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ กิโลนิวตัน ต่อเครื่อง ความเร็วสูงสุด Mach เครื่องหมายตัวหนอน สองจุดสอง ถึงเครื่องหมายตัวหนอน สองจุดสองสาม ประมาณ สองพันสามร้อย ถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ระดับสูง เพดานปฏิบัติการ Service Ceiling เครื่องหมายตัวหนอน หกหมื่น ฟุต ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย เมตร อัตราการไต่ Rate of Climb ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ฟุตต่อนาทีขึ้นกับรุ่นและภาระ บางที่ระบุเครื่องหมายตัวหนอน สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย ฟุต มิล ระยะบิน Combat Radius ประมาณ สี่ร้อย ถึง หกร้อยแปดสิบ ไมล์ เครื่องหมายตัวหนอน หกร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ขึ้นกับภาระและเงื่อนไขการบิน ระยะเฟอร์รี่ เดินทางไกลแบบพกเชื้อเพลิงเสริมหรือ External Tank สูงสุดถึงเครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ขีดขีดขีด อาวุธและความสามารถในการโจมตีเป้าหมาย เอฟ สี่ Phantom ไอ ไอ มีความสามารถรอบด้านในเรื่องอาวุธ ดังนี้ มีจุดแขวน Hardpoint ภายนอกทั้งหมด เก้า จุดซึ่งสามารถติดตั้งอาวุธภายนอกได้หลายชนิด เช่นจรวดนำวิถีอากาศต่ออากาศ เอ ไอ เอ็ม เจ็ด Sparrow จรวดนำวิถีอินฟราเรด เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder จรวดโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ระเบิดทั่วไป Unguided Bomb ระเบิดนำแสง Laser Guided Bomb Cluster Bomb และอื่นๆ รุ่น เอฟ สี่ อี มีปืนหมุนภายใน เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ หนึ่ง วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวนประมาณ หกร้อยสี่สิบ นัดเพื่อใช้ในกรณีที่มีการต่อสู้ระยะใกล้ ซึ่งช่วยลดข้อจำกัดขององค์การไม่มีปืนในรุ่นแรกๆ ความสามารถที่จะบรรทุกอาวุธรวมกัน External Payload ได้สูงสุดประมาณ แปดพันสี่ร้อย กิโลกรัม ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ปอนด์ บางรุ่นได้รับการปรับปรุงให้สามารถใช้จรวดนำวิถีใหม่ หรืออุปกรณ์ล้ำสมัยเช่นอุปกรณ์นำเป้าหมายเลเซอร์ พอร์ตสอดเสริม ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งสำหรับการรบทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน รวมถึงการป้องกันสัญญาณและการรบกวนระบบของศัตรู Electronic Warfare ขีดขีดขีด ความสามารถเฉพาะทางและบทบาท ภารกิจ Interceptor ประจำการป้องกันน่านฟ้า ใช้สำหรับลดทอนภัยคุกคามจากเครื่องบินข้าศึกที่บินด้วยความเร็วสูง เช่นเครื่องบินขับไล่ของศัตรูความเร็วสูงและอัตราไต่ที่ดีช่วยให้สามารถตอบสนองได้รวดเร็ว ภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน สนับสนุนใกล้แนวหน้า Close Air Support เอฟ สี่ ได้ใช้ในเวียดนามและหลายสถานการณ์รบจริงในการโจมตีฐานทัพ เส้นทางคมนาคม จุดยุทธศาสตร์ สนามบินของฝ่ายศัตรูและอื่นๆ ภารกิจ SEAD Suppression of Enemy Air Defenses บางรุ่นถูกดัดแปลงเพื่อภารกิจปราบปรามระบบป้องกันภัยทางอากาศของฝ่ายศัตรู โดยติดตั้งระบบเตือนเรดาร์ จรวด เอช เอ อาร์ เอ็ม และอุปกรณ์ อี ซี เอ็ม อี ซี อาร์ ต่างๆ บทเรียนจากเวียดนามได้แสดงให้เห็นความสำคัญของอาวุธที่หลากหลาย ปืนภายใน ความสามารถ maneuver ได้ดีในระดับต่ำถึงกลางรวมถึงการทำงานร่วมกันของเครื่องบินหลายลำและการบินฝูงอย่างมีประสิทธิภาพ ขีดขีดขีด จุดแข็งและจุดอ่อน จุดแข็ง หนึ่ง ความหลากหลายของบทบาท เอฟ สี่ สามารถปฏิบัติภารกิจหลายประเภท ทั้งการบินต่อสู้ในอากาศ โจมตีพื้นดิน ภารกิจคุ้มกัน และอื่นๆ สอง โหลดอาวุธสูง สามารถบรรทุกภาระอาวุธภายนอกได้จำนวนมาก และมีจุดแขวนหอลายจุดทำให้สามารถปรับแต่งภารกิจได้กว้างขวาง สาม สมรรถนะเหนือเสียงและอัตราไต่สูง เหมาะสำหรับการ intercept และตอบโต้ภัยคุกคามอย่างรวดเร็ว สี่ ทนทานและการปรับปรุงได้ อากาศยานสามารถได้รับการปรับปรุงระบบเอวิโอนิก อุปกรณ์นำเป้าหมายใหม่ และสามารถใช้งานร่วมกับอาวุธยุคใหม่ได้หากมีการอัปเกรด จุดอ่อน หนึ่ง maneuver ในระดับต่ำ กลางไม่ดีเท่าเครื่องบินขับไล่เฉพาะทาง ในการต่อสู้ระยะใกล้ เอฟ สี่ พบว่ามีข้อจำกัดเมื่อเทียบกับเครื่องบินที่เบาและคล่องตัวกว่า สอง การบริโภคน้ำมันสูง เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่สองเครื่องยนต์และภาระอาวุธหนักทำให้ใช้เชื้อเพลิงมากโดยเฉพาะในภารกิจบินไกลหรือบินในระดับต่ำ สาม การบำรุงรักษาและการหาอะไหล่ หลังจากเวลาผ่านไปเครื่องบินรุ่นเก่าเหล่านี้มีปัญหาในการหาอะไหล่ ซ่อมบำรุง และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ล้าสมัย สี่ สัญญาณเรดาร์ สังเกตการณ์ Radar Cross Section และขนาดตัวเครื่อง เนื่องจากตัวเครื่องใหญ่และสัญญาณสะท้อนสูง ทำให้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการถูกตรวจพบโดยระบบเรดาร์ได้ง่าย ขีดขีดขีด ประวัติการใช้งานในสงครามและปฏิบัติการจริง สงครามเวียดนาม เอฟ สี่ ถูกใช้ในภารกิจโจมตีพื้นดิน ภารกิจบินขับไล่ และทำลายเป้าหมายของศัตรูรวมถึงการยับยั้งเครื่องบินข้าศึก บทเรียนสำคัญคือการที่ไม่มีปืนภายในในรุ่นแรกแรกเป็นจุดอ่อนอย่างมากเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ใกล้และการบินต่ำ ตะวันออกกลาง ประเทศต่างๆ เช่นอิสราเอล อิหร่านได้ใช้ เอฟ สี่ อย่างเข้มข้นในหลายสงครามได้ทั้งโจมตีพื้นดินและการต่อสู้ในอากาศ การปรับปรุงของอิสราเอล เช่นเคอร์นาส ทำให้ เอฟ สี่ ของพวกเขามีระบบนำเป้าหมายและเรดาร์ที่ทันสมัยขึ้น ยุโรปและเอเชีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ กรีซ ตุรกี เยอรมนี และอื่นๆ ใช้ เอฟ สี่ ในบทบาทต่างๆ และหลายประเทศได้ทำการอัปเกรดเพื่อให้เครื่องบินนี้สามารถทำงานในยุคใหม่ได้ เช่นระบบสื่อสาร เรดาร์ และการใช้จรวดสมัยใหม่ ขีดขีดขีด สถานะปัจจุบันและการปลดประจำการ เอฟ สี่ ได้ถูกปลดประจำการในกองทัพเรือและกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกา อย่างเป็นทางการในหลายส่วนตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาโดยกองทัพเรือและกองทัพอากาศลดบทบาทเอ็นอย่างต่อเนื่อง ยังมีบางประเทศที่ใช้งาน เอฟ สี่ อย่างจำกัดหรือใช้ในภารกิจพิเศษ ฝึกฝน โชว์ พิพิธภัณฑ์เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ก่อนที่จะปลดออกทั้งหมดล่าสุดเกาหลีใต้ประกาศปลด เอฟ สี่ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เครื่องบินเหลืออยู่ในสถานะใช้งานจริงจำนวนน้อย และส่วนใหญ่อยู่ในรุ่นที่ได้รับการปรับปรุง อัปเกรดเพื่อให้สามารถใช้งานในสภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้บางส่วน ขีดขีดขีด บทสรุป เอฟ สี่ Phantom ไอ ไอ เป็นตัวอย่างโดดเด่นของเครื่องบินขับไล่ โจมตีมัลติฟังก์ชันที่สามารถทำงานหลากหลายบทบาทได้ดี มีสมรรถนะเหนือเสียงอัตราการไต่สูงและสามารถบรรทุกอาวุธได้มากมีบทบาทสำคัญในหลายสงครามทั่วโลก บทเรียนที่ได้จากการใช้งานของมัน เช่นความสำคัญของปืนภายในสำหรับการบินไกล ความสามารถในการอัปเกรดระบบเรดาร์และเอวิโอนิก และการปรับตัวกับยุทธวิธีใหม่ ยังคงมีผลมาจนถึงปัจจุบันแม้ว่ารุ่นใหม่อย่าง เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า และอื่นๆ จะเข้ามาทดแทนในหลายกองทัพทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings